สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป้จะมาเล่าเรื่องที่หลวงตามหาบัวนะคะ เล่าเกี่ยวกับพระกรรมฐานสายป่าเอาไว้ค่ะ ซึ่งมาจากหนังสือปฏิปทาของพระธุดงคกรรมฐาน สายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระนะคะ จะเป็นการสรุปเรื่องราวในหนังสือมาให้ฟังนะคะ สำหรับตอนแรกของซีรีส์นี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเข้าใจของคำว่ากรรมฐานค่ะ กรรมฐานที่แท้จริงคืออะไร ทำไมครูบาอาจารย์สายป่า จึงเน้นหนักเรื่องสติ สมาธิ ปัญญา และเพราะอะไร การภาวนาในป่าในเขา ถึงเป็นบทฝึกจิตขั้นลึก ที่ช่วยให้เห็นตัวตนตามความเป็นจริงได้ค่ะ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ เป็นจุดตั้งต้นที่สำคัญมากค่ะ เพราะถ้าเข้าใจกรรมฐานอย่างถูกต้องแล้ว ก็เหมือนมีแผนที่ที่ชัดเจน ก่อนที่จะเริ่มเดินทางในทางธรรมค่ะ คำว่ากรรมฐานจริงๆแล้วหมายถึงอะไร หลวงตามหาบัวท่านอธิบายไว้ชัดเจนว่า กรรมฐานคืองานของใจ เป็นเครื่องมือฝึกใจให้ตั้งมั่น และกลับมารู้จักตัวเอง ไม่ใช่เรื่องพิสดารหรือว่าไม่ใช่ของลึกลับอะไรเลยค่ะ แต่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงใช้ฝึกพระสาวก จนบรรลุธรรม ในสมัยก่อนเวลาได้ยินคำนี้ คนมักคิดว่าต้องเป็นของพิเศษ ต้องเป็นพรสวรรค์ หรือมีคนเข้าถึงได้ไม่กี่รูป แต่หลวงตาท่านบอกว่าไม่ใช่เลย ทุกคนทำได้ เพราะมันคือธรรมชาติของใจเราเอง ทำไมคำนี้จึงจำเป็นต่อผู้ปฏิบัติ หลวงตาเล่าว่า ตอนท่านยังเป็นพระหนุ่ม เวลาได้ยินคำว่ากรรมฐาน ท่านจะรู้สึกว่ามันขลังมาก เหมือนเป็นคำที่นำไปสู่ความหลุดพ้น แต่พอได้เข้าไปกราบหลวงปู่มั่นจริงๆ จึงรู้ว่า กรรมฐานคือวิธีทำให้ใจอยู่กับตัว และเห็นความจริงของกายและใจตามที่มันเป็น ถ้าฝึกจนต่อเนื่อง ใจจะค่อยๆไม่หลงตามอารมณ์ ความฟุ้งซ่านลดลง ความสงบเพิ่มขึ้น และจะเริ่มเห็นกิเลสทำงานในใจตัวเองแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หลวงตาเคยย้ำว่า คนที่ไม่ปฏิบัติจะไม่มีวันเข้าใจความสำคัญของกรรมฐาน เพราะใจไม่เคยนิ่งพอจะเห็นตัวเองจริงๆ กรรมฐานคือการงานของใจ ไม่ใช่เรื่องของการท่องจำ ท่านเตือนว่า อย่าเข้าใจผิดว่ากรรมฐานคือการท่องบทนั้นบทนี้ หรือแค่คิดธรรมะเพลินๆ แท้จริงแล้วกรรมฐานต้องทำ ไม่ใช่จำ เหมือนเราออกกำลัง อ่านหนังสือเรื่องการวิ่ง100เล่มก็ไม่ช่วยให้วิ่งเก่งขึ้น แต่ถ้าเราลงเท้าวิ่งเมื่อไหร่ ความแข็งแรงจึงเริ่มเกิดขึ้น ใจคนก็เช่นกัน จะสงบหรือมีกำลัง ขึ้นอยู่กับการลงมือทำ กรรมฐานของสายหลวงปู่มั่น หลวงตามหาบัวเล่าว่า หลวงปู่มั่นจะสอนให้ภิกษุฝึกจากฐานง่ายที่สุดก่อน คือ พุทโธ คำบริกรรมที่หลวงตาใช้มาตลอดชีวิต พุทธ คือรู้ โธ คือตื่น ท่องพุทโธให้ใจมีที่เกาะ เพื่อไม่ให้หนีไปคิดฟุ้งซ่าน จนกว่าใจจะค่อยๆรวมเป็นหนึ่ง หลวงตาบอกว่า ใครจะบริกรรมแบบไหนก็ได้ แต่ต้องเอาให้ใจอยู่กับตัวจริงๆ ไม่ใช่ปล่อยให้บริกรรมลอยไปเฉยๆ ใจที่ฝึกด้วยกรรมฐานจะเปลี่ยนยังไง หลวงตาเล่าว่าเมื่อทำต่อเนื่อง 1. ใจเริ่มนิ่งง่ายขึ้น 2. ความคิดฟุ้งซ่านจะเบาบางลง 3. อารมณ์ต่างๆทำอะไรใจเราไม่ได้เหมือนแต่ก่อน 4. มีความอุ่น ความสงบ เกิดขึ้นชัดขึ้นในอก 5. เห็นความจริงของกายและใจมากขึ้นแบบไม่ต้องเชื่อใคร ท่านว่า ถ้าไม่ฝึกกรรมฐาน ใจจะไม่มีพื้นเลย และไม่รู้จักตัวเองจริงๆ ทำไมหลวงตาถึงเน้นเรื่องนี้มากที่สุด เพราะกรรมฐานคือรากฐานของพระกรรมฐานทั้งหมดในยุคหลวงปู่มั่น เป็นสิ่งที่ทำให้พระท่านทั้งหลาย สามารถดำรงชีวิตในป่าในเขาได้ อยู่ท่ามกลางอันตราย ความเงียบ ความมืด โดยไม่หวาดกลัว ไม่ฟุ้งซ่าน และมีกำลังใจแน่นหนา หลวงตาบอกว่า พระพุทธเจ้าทรงเริ่มจากกรรมฐาน พระอริยเจ้าทุกองค์เริ่มจากกรรมฐาน เราก็ต้องเริ่มที่นี่เหมือนกัน ตอนนี้เป้จะสรุปให้ฟังนะคะว่าใน EP 1 นี้ เราได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง 1. กรรมฐานคือเครื่องมือฝึกใจ 2. จุดมุ่งหมายก็เพื่อให้เกิดความตั้งมั่น และเห็นความจริงของกายและใจ 3. ใครๆก็ทำได้ไม่ใช่เรื่องลึกลับ 4. ถ้าฝึกจริง ใจจะเปลี่ยนจริง 5. หลวงปู่มั่นและหลวงตามหาบัวยืนยันว่า นี่คือรากฐานของทางพ้นทุกข์ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามฟังเป้จนจบนะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ แล้วก็ใน TikTok เรายังมี การอ่านหนังสือธรรมะเหมือนเดิมนะคะ ก็สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระรัตนตรัย คุ้มครองทุกๆคน ให้พบแสงธรรมในใจ แล้วเจอกันตอนหน้าค่ะ มีอะไรสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ เป้จะอ่านแล้วก็ตอบทุกคนค่ะ สำหรับตอนนี้สวัสดีค่ะ